ร้านมึงชื่ออะไรเนี่ยฮะ
ช่างนันบรรลัยยนต์
โอ้
โอ้โหหนูขอโทษที่
เออเออเออกูจะเชื่อมึงสักครั้งนึง
หนูขอโทษที่เฮ้ย
สวัสดีครับรถส่งครับ
หมดหมดกัน ทั้งรถทั้งหมวกกูเนี่ยหมดหมดถุงเถิงเนี่ย
หมดเลย แต่เนี่ย แม่ อ่ะนั่งนั่งนั่งคุยเป็นจริงเป็นจ่า
อะไร จะมาทำไมแก
ไม่รถรถแม่สีอะไรนะ อันเดิมอ่ะขาว
ขาวม่วง
ขาวม่วง หนูจะทำให้แล้ววันนี้โทรโทรช่าง
ทำอะไรอ่ะ
ให้ช่างทำไม่ทำให้เหมือนเดิมเลยวันนี้จะเอาไปทำช่างเอาไปทำเลยขึ้นสไลด์ไปทำเลย แล้วใส่ล้อแม็กอันนี้สวยกว่าเดิมแน่นอนแม่ชอบแน่นอนขาวม่วงใช่ไหม เหมือนเดิมทุกอย่าง
ฮัลโหลครับ
สวย ฮัลโหลครับช่าง
ครับผม
วันนี้มาเอารถแม่ยายใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาแม่สีอะไร เอาเอาสีเดิมขาวม่วงเลยครับช่าง
ขาว
เอาสีขาวม่วงใช่ไหมครับ
ครับเดี๋ยวมาแม็กมาด้วยผมผมผมซื้อแม็กมาแล้ว
ได้ครับได้ครับ
ขอแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับสวยๆแบบเงาเงาเหมือนยิ่งกว่าเดิมอีกอะรถแม่ยายเนี่ยนะ อันคันเก่าเนี่ยเขาแบบเบรกก็ไม่อยู่พี่ครับทำด้วยครับเพื่อความปลอดภัยกระจกกระจก
โอเคครับ
ครับเข้าเอยพี่พี่เข้ามาวันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับผมจะเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวช่างเข้ามาวันนี้แม่โอเคพี่โอเค แม่ช่างเข้ามาวันนี้ไม่ถามก่อนแม็กแม็กชอบปะ
แล้วมึงนัดเข้ามาเนี่ยมึงยังไม่เคยถามกูเลย
ไม่ก็ผมจะทำให้มันเหมือนเดิมไงให้มันสวยเหมือนเดิมชุดสีเปลี่ยนใหม่หมดเป็นสีม่วงขาวขาวม่วงแม่ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดคนในคลิปนะเขาว่าผมไงว่า รังแกแม่ยายอะไรเงี้ย เอาว่าหนูหนูขอโทษหนูขอโทษ นะเอาว่าหนูขอโทษที่
เออเออเออกูจะเชื่อมึงสักครั้งนึง
หนูขอโทษที่ทำสีเขียวไอ้รถแม่เสียหายไปทุกอย่างทุกประการวันเนี้ย
กูจะเชื่อมึงสักครั้งนึงอะ
ช่างก็มารับอืม แกต้องเชื่อคนอย่างผมแกไม่เชื่อลูกเขยจะไม่เชื่อใครอะช่างหมายวะเนี่ย ไปละได้เวลานะครับลูกเขยเป็นคนดี วันนี้ จะเอารถคันนี้แม่ยาย ไปทำ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
ไอ ผมจะเอา รถแม่ยายไปทำ
เอาสีอะไรครับ
ให้เป็นสีเดิมมาพี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้เนี่ยม่วงขาว
สีเดิม ม่วงขาวนะ
เอาแบบทุกอย่างให้แบบเหมือนเดิมพี่ผมไม่เอาแล้วผมโดนว่ามาเยอะแล้ว ว่ารังแกแม่ยาย พี่เป็นช่างที่ไหนเนี่ย
เอ่อแถวนี้เนี่ย
ถูกร้านป่ะกู เอาสีเดิมพี่สีไฟเบอร์ม่วงขาวไปเลย
เหมือนเดิม
ม่วงขาวเหมือนเดิม
เหมือนรถสูตรเลยนะ
เหมือนรถ ผมพอผมพอแล้วผมพร้อมแล้ว
พร้อม ตามใจลูกค้าขาวม่วง ต่อไปสีขาวกันเลย
แม่น้ำร้อนแล้วใส่เลยปะ ฮัลโหลครับ
ครับอยู่ไหนครับเนี่ยผมรถมาส่งแล้วครับเนี่ย ไม่เห็นมีใครอยู่บ้านเลยครับ
แม่แม่แม่รถแกมาแล้ว
รถอะไรอะอะไรอีกอะ
ฟีโน่ที่ไปทำไว้อะ
อื้อหือทำไมไวจังวะ
โอ้ย ครับพี่ครับ มันอยู่หน้าบ้านแล้วเหรอ ฮะ
อยู่หน้าบ้านแล้วครับ
อุ้ยโอ้โหมาส่งเลยแม่ไปไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวเอา
ครับครับครับเดี๋ยวออกไปพี่
ครับผม
พี่เอาละครับผมวันนี้ก็เป็นวันของแม่ยายเนาะจะได้รับรถแล้ว แม่แกดีใจไหม วันเนี้ย ดีใจนะ ไปดูดูรถกันแม่
เดี๋ยวเอากระดูก
เฮ้ย
ไหนอะ ไปได้เทล
เฮ้ย
สวัสดีครับรถมาส่งครับ
เฮ้ย
ไม่เก็บ
พี่ มันใช่เหรอเนี่ย
ทำไมอ่ะ เอ้า
ผมให้แก แม่
ไอเทล
แกไม่สีเก่าแกสีอะไร
ขาวม่วง
ขาวม่วงแล้วพี่อะไรม่วง
เอ้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อะไร
นี่ไง
ขาวปะ
นี่ไง
แม่
ไอเทล
ขาวม่วงพี่เอาละแกเพิ่มรถไม่ย้ายผมทำไมเนี่ย
เอ้าก็กูดูคลิปเก่ามึงอะสีเป็นสีเขียวอะมึงไม่ได้สั่งกูว่าพ่นหรือซื้อใหม่
ผมให้แกไปซื้อใหม่
เอ้าเห็นตามสีเขียวกูก็เลยพ่นให้ไง
แม่ดูดิผมบอกให้ทำสีม่วงเขียม่วงอะไรม่วงขาวเหมือนของแกเดิม
มึงจ้างช่างที่ไหนมา ฮะ มึงจ้างช่างที่ไหน มันอยู่ที่ไหน
แกถามมาเองดิ
ร้านมึงชื่ออะไรเนี่ยฮะ
ตั้งนันบรรลัยยนต์
โอ้กูก็ไม่น่าหรอกมึงนี่จะบันไลจริงๆบันไลจริงๆฮะฮะมันบันไลจริงๆนะมึงอ่ะโอ้โห
โอ้โห ผมนึกว่าผมดูสีกางเกงช่างแล้วมันไม่บาดเลยมันไม่น่าเลยอะ
เลย เหรอมึง
ไม่แกโอ๊ย
มึงนี่ก็ตัวดีเลย
เฮ้ย
ตัวดีตัวดี
ไม่ผมผมผมผิดอะไรผมไม่ผิด
เปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนอีกแล้ว
งานงาน
ยังไงบอกจะเอารถกูไปทำหืมหืมมึงทำเนี่ยสองรอบแล้ว
งาน งานนี่ไม่
มึงอยู่ไม่ได้แล้วบ้านอ่ะมึงอยู่ไม่ได้แล้วมึงอยู่ไม่ได้แล้วเทล
งานนี่ผมไม่ผิด ดู มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
มึงอยู่ไม่ได้ มึงอยู่มึงอยู่ไม่ได้เดี๋ยวกูจะเอากระเป๋าให้มึงกลับบ้านหมดหมดกัน ทั้งรถทั้งหมวกกูเนี่ยหมดหมดถุงเถิงเนี่ยทุกอย่างเลย
หมดเลย สองสีไปเลย
อือหือกูเนี่ยไม่มีหัวหัวเนี่ยจะไม่มีจะปวดแล้วเนี่ยมึงมามึงมามึงมา
วิทยุอ่ะ วิทยุก็สองสีอันนี้อันนี้ อะไรอีกอะอะไรอีกอะ
มึงมาใกล้ๆกันดิมึงมาใกล้ๆกันดิ
ทำไม ทำไมโอ๊ยโอ๊ย
กูเนี่ยไม่มีหัวจะปวดแล้วมึงเนี่ย
ช่าง ผมบอกแกอะไรม่วงขาวให้สั่งใหม่
สันดาน
มึงสั่งกูไม่รู้เรื่องอ่ะ
แกไปพ่นทำไมอ่ะโอ้โห
ตายเลย
กูไม่รู้อะ
แล้วกูจะออกไปไหนได้เนี่ยกูจะออกไปไหนได้
เขียวยังออกมาแล้วม่วงออกได้กันแม่ออกไปเถอะ
อืม มึงเนี่ยมันก็จริงๆนะกูอยากจะตบหัวจังเลยกูอยากจะตบหัวจังเลยเนี่ย